ดินมานะดินมาต้องชกผมต้องอัพ
มาขึ้นมาข้างบน มาหัวกะโหลกให้แล้วอ่ะ มาหัวกะโหลกให้แล้วอ่ะหัวกะโหลกกับดาบระวังสองคนนี้
เล่นข้างบนเหรอพี่เรายังไม่ได้ยินนะ
ไม่เป็นไรครับ เราเดินขึ้นวัดแต่เราลองเซาอีนะเฟกนะจะเฟกนะจะเฟกนะรอไปก่อน มันจะต้องเดินขึ้นมาเหยียบไป ไม่อยากเฟกเลยว่ะเดินมาใกล้ๆผมหน่อยแล้วกัน มันสวยมันสวยเอ้ยปืนเกตตรงประตูใน5 4 3 2 1ลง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 สวยสวยสวยกลับเข้าไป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 ตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีไปเราเข้าหน่อยเสวยครับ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  ไหนนี่ข้างบนได้สบายไม่ต้องขึ้นนอนนะลงเตาเวนะ
ยิงลึกไปพี่ฟิวรู้ไหม
อยาก shallow เดี๋ยวผมจะ fake ก่อนนะ มันน่าจะ shallow แล้ว แบงล่างแบงล่าง เฮ้ยอย่างนี้เล่นได้สนุกโอเคน้อง ได้อยู่ได้อยู่ ผม fake
เดฟมันเดฟโง่เดฟ
ผม fake ผม fake ผม fake ผม fake
มันเย็น
space space
ไอ้เหี้ยแบ็คนะ
สวนสวนสวนตรงโค้งเนี่ย5 4 3 2 1ลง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 ไม่ลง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 สวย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  ขึ้นมากลับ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 มา เดินมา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 มันลิฟต์มันจะลิฟต์มันลิฟต์เดินมามัน
ตีใหม่มา
มันใส่เทอรีนะมันใส่เทอรีนะระวังนะ
เรื่อยๆ space space ครับ space space เขามองนะเขามองนะเขามีนะเขามีเกียรตินะ space หน่อย space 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 เห็นไหมเห็นไหมเขาเกียรติเขาเกียรติเขาเกียรติเขา shallow นะเขา shallow นะรุ่นเกียรติสวนนะใน5 4 3 2 1ตรงผมเลยตรงเสาเสาเนี่ยสวยพี่แคปหมดสวยครับสวยครับรีเลือดรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนเอาเอเทิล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 
แอเท่าแพงมากแอเท่า
แพงมาก
4.4
เอเทิลแพงมาก
เฮ้ยตีหลัง Maldito ลงข้างหลัง Maldito ลงข้างหลัง
มาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
อะไรครับไม่รู้เยอะไม่รู้เต็มไปหมดเลย
กลับมาขึ้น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 มาแล้วก็เชิญกลับโอ้ยยังไม่ได้สั่งเจ็บพูโอทีเลยเจ็บพูโอทีโอทีโอทีพูโอทีโอทีขอโทษขอโทษขอโทษ
โอซีไปแล้วโอ้โหโอซีไปแล้ว
โอ้โหตั้งนานแล้ว
คุณเกตใน5
ตีปุยนะ
3 2 1ตัวเดียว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 ตายไหมไม่ตายบุยบุยไปบุยไปบุยไปไปไปลงมาเท้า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 เรื่อยๆลงมาเท้าเรื่อยๆเกมมองมองมันมองมันมองมันตามมาตามมาบุยเดินมาทางผมเลยเดินติดผมเดินติดผมเดินย้อนมาเดินมาผมผมมาผมเดินขึ้นมาเดินน้ำมาเดินมามองมามองมาทางผมเดินมาโอเคโอเคมาผมก็หลบให้พามันโอเคตรงผมเลยนะตรงผมนะอีก5วิดูไว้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 ขึ้นมาก่อนเดินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน็อตเดินเดินล่างมันล่างมันขึ้นมาล่างมันขึ้นมามาน็อตมาน็อตล่างมันขึ้นมาล่างมันกลับขึ้นมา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  fake นะ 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 สวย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 โอเคโอเคมองมองหัวกะโหลกนะเห็นไหมเสาเสาหัวกะโหลกนะเสาหัวกะโหลกใน5 4 3 2 1ลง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 เฮ้ยตายตายโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อบุยบุยพามันให้ตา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 ย โอเคโอเคสวยสวยอยู่ในตู้อยู่ในตู้อยู่ในตู้ไว้อยู่ในตู้ไว้ มากี่วิกี่วิมีเกตตามมากี่วิมีเกตตามมา
8 วิ
โอเคโอเค
ทนายให้ละ
เทิร์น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 น็อตเทิร์นน็อตเทิร์นน็อตคุณเกตน็อตใน5 4 3 2 1ลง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 สวยสวยครับสวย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 
ลิฟ
ของเก็บของลิ
มันพันเดียวกับดีคอนนะ
เฮ้ยเออว่ะ
เราต้องไปกัน
ขึ้นนอนดีกว่า
มันดีแล้วมันดีแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ผมตามพระมาอยู่ครับ ตรงนี้
เดี๋ยวผมไป
เฮียแอดเท่า 4.4 กูไอ้สัส